สวัสดีครับพบกับช่องเลิฟบอลเต็งนะฮะ วันนี้ก็จะมีทีเด็ดฟุตบอลเต็งนะครับในรอบ ตี 1:45 นาทีนะครับในศึกคาราบาวคัพนะครับ ระหว่างทีมออกฟอร์ดยูไนเต็ดและก็คริสตัลพาเลซนะฮะ วันนี้วันที่ 23 สิงหาคมปี 65 นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันวิเคราะห์กันเลยฮะ ไปดู สถิติดีกว่านะครับผลงานล่าสุดของออกฟอร์ดเนี่ย ก็เพิ่งไปเสมอกับมอร์แคมมานะครับ 1-1 แล้วก็ เพิ่งไปแพ้ลินคอนมา 1-2 แล้วก็ไปแพ้ฮะแพ้บริสตอลโรเวอร์นะฮะ 1-0 นะครับโอ้โหแบบนี้ฟอร์มไม่ดีแล้วครับ3นัดรวดนี่แพ้หมดเลยนะฮะ ส่วนใน ทีมคริสตัลพาเลซนะครับเพิ่งไปชนะแอสตันวิลล่ามา 3-1 นะครับไปเสมอลิเวอร์พูลมา 1-1 นะครับแล้วก็แพ้อาร์เซนอลมา 0-2 นะฮะ ในเรื่องของ ทีมนะครับทีมแล้วก็ฟอร์มการเล่นคิดว่า วันนี้คริสตัลพาเลซน่าจะได้เปรียบนะครับ ไปดูราคาดีกว่านะฮะ ราคาตอนนี้นะฮะฝั่งทางคริสตัลพาเลซเองก็เปิดมาที่ 1.40 นะฮะตอนนี้ไหลลงเป็น 1.20 นะครับมีโอกาสที่จะคริสตัลพาเลซจะชนะนะครับวันนี้ แล้วก็ผู้เสมอจาก 4.75 เป็น 6.00 แล้วก็ ทีม เจ้าบ้านนะฮะ6เป็น 11โอ้โหเกือบเท่าตัวเลยนะครับแสดงว่าวันนี้คริสตัลพาเลซนี่ต้องชนะแน่นอนแต่ว่าต้องไปดูราคาต่ออีกครั้งนึงดีกว่าราคาต่อนะฮะ จากลูกควบลูกครึ่งนะครับขึ้นเป็น 1.5 ลูกฮะลูกครึ่งนะครับ แต่ว่าราคามันไหลลง ฝั่งทางคริสตัลพาเลซนะครับจาก 0.95 เป็น 0.81 ก็แสดงว่าวันนี้คริสตัลพาเลซมีโอกาสที่จะชนะที่2ลูกนะฮะดูจาก ราคาต่อแล้วนะครับแล้วก็ราคาพู 1x2 แล้ว ไปดูสูงเต็มเกมดีกว่าสูงเต็มเกมเนี่ย มันจะเป็น 2.5 ควบ 3 นะครับ ราคาสูง นะครับที่ 0.97 เนี่ยราคาต่ำอยู่ที่ 0.93 ก็แสดงว่าวันนี้มีโอกาสไม่เกิน3ลูกนะฮะอาจจะ3ลูกพอดี หรืออาจจะเป็น2ลูกก็ได้นะครับแต่ว่าคิดว่าจากสกอร์ที่คาดไว้เนี่ยคริสตัลพาเลซน่าจะชนะที่ 2-0 นะครับ 2-0 หรือ 3-0 นะฮะ คิดว่านะครับดูจากฟอร์มและสถิตินะครับเดี๋ยวเรา จะไปลุ้นกันอีกทีนะครับในรอบตี 1:45 นาทีนะครับในศึกคาราบาวครับนะฮะ ของอังกฤษนะครับออกฟอร์ดยูไนเต็ดแล้วก็คริสตัลพาเลซครับ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นๆนะครับว่าสกอร์ที่คาดไว้จะตามที่ผมวิเคราะห์หรือเปล่านะฮะผมวิเคราะห์ไว้ที่ 2-0 3-0 นะครับ วันนี้คริสตัลพาเลซน่าจะมาถล่มออกฟอร์ดแน่นอนครับวันนี้ ชนะแน่นอนจะชนะถึงราคาต่อ 1.5 หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ